สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับเพื่อที่จะได้รับชม คลิปใหม่ๆทันท่วงทีเนาะ ก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการ คำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ ใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างฮานอยนะครับ จับไว้ ผิดไปแต้มเดียวนะผิดไปแต้มเดียวเป็นที่น่าเสียดายจริงๆโอ้โห นะ8มาตามสูตรนะครับ3วิ่ง3 3ชน3กับ5ชนนะครับก็3มานะครับจับคู่ไว้8หลักร้อยจริงนะครับมาจริงนะครับหลักร้อยเราเนาะ เพียงแต่ว่า เลข7มันก็เหนือความคาดหมายไม่คิดไม่ถึงนะ เพราะว่าสูตรเราพลาดไปสูตรหนึ่งนะ838โอ้โห นะ837ซึ่ง ก็หาไปแล้วนะ คำนวณว่า5กับ9จะมาถ้ามาก็มาด้วยกันทีนี้ไม่มาทั้ง2ตัวเลยเนาะ ก็เพราะฉะนั้นก็ เล็งตัวผิดถ้าเล็ง3นี่ก็ ถ้ารูด3ก็รูด5ก็ถือว่าได้ตังค์นะได้ตังค์ ชน2ตัวแค่นั้นเอง นะครับ ก็ ว่ากันใหม่นะครับว่ากันใหม่ บางคนก็อาจจะได้บ้างนะถ้ารูด3รูด5นะครับ สูตรก็พลาดไป1สูตรนะครับพลาดไป1สูตร ก็มาตามกันต่อมาดูกันสิ ว่างวดนี้จะมีอะไรบ้าง มีสูตรใหม่ให้ดูด้วยนะ คำนวณสูตรใหม่ให้ มาดูสูตร ที่พลาดไปนะครับ ก็มาแค่เลข3ฝั่งนี้ไม่มี7นะครับไม่มี7ก็มาแค่3ถือว่าผิดไป นะครับออก873เนาะ873มาแค่3กับ หลักร้อยก็มานะ หลักร้อย8เป็นคู่โต๊ดได้เลยนะเป็นคู่โต๊ด ถือว่าถ้าเป็นคู่โต๊ดก็ ไม่ผิดแต่ว่าถ้าคู่10หน่วยก็พลาดไปนะ ส่วนมากจะมา10หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นมาดูงวดต่อมานะ งวดต่อมา ก็จับคู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแถวนี้ให้ระวังสมมุติว่าถ้าเราเพิ่มตัวเลขมา1ตัว ตรงนี้ลดแต้มเป็น7นะครับตัวนี้ก็ลดเป็น5นี่ ก็ลองดูนะครับอันนี้ลองดูนะ เพราะว่าถ้าเป็น5แล้วก็ จับคู่ชุดเพิ่มมาไม่กี่ชุดนะเพิ่มมาไม่กี่ชุด ก็ลองดูนะครับแต่แอดก็ จะเปลี่ยนวิธีการ คำนวณใหม่นะแต่ว่าเอาตัวเลขเด่นนี้ไปเทียบอยู่นะตัวที่เข้าตัวที่ อันนี้ก็เบรกไว้ก่อนนะครับเบรกไว้ก่อน นะครับ ถ้ามาก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูอีกสูตรนะ สูตรคำนวณอีกสูตรหนึ่งเดินพอกันนะเดินพอกันเพียงแต่ว่าเทียบชนเลขเด่นนะครับเทียบชนเลขเด่น ก็ แต่งวดแรกก็เข้า10หน่วยนะออก54บนมา45เลยนะออก45นะครับวิธีการคำนวณหลัก10บวกหลัก10 10ล่าง10บนนะบวก3คงที่ได้2 3 4 5ล้านแต้ม4ตัว นะแล้วก็ สูตรนี้ก็ หลักร้อยบวกหลัก10นะครับ บน2ครั้งบวก10หน่วยล่างนะครับบวก2คงที่ได้1 2 4 8อย่างนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดู งวดนี้ก็มา10หน่วยนะครับ10หน่วย งวดนี้มา แค่หน่วยนะ เลขเด่น10หน่วยก็มาชนเอาตัวชนนะครับ ไม่มาคู่นะครับมาแค่8นะครับมาแค่8ชนที่8กับ9นะครับชน8กับ9 2ตัว นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าชนแบบนี้ก็ถ้าไม่มาคู่ก็ถือว่ารูด8นะครับดูตัวชนเอาอย่างนี้ก็ได้ รูด8 8กับ9รูด8รูด9นะครับหรือจะหาตัวเด่นอีกตัวนอกก็ได้นะครับ วิธีการคำนวณวิธีการดูนะ อย่างเช่นอันนี้ ชน1ชนตัวเดียวนะครับแต่1ไม่มาแต่มาหลักร้อยนะมาหลักร้อยชน1แต่ว่ามา95นะครับ ต่อมา ออก65 65ตัวชนเลข6นะครับตัวชนเลข6เลข6นะครับก็65แถม9มาหลักร้อยด้วยนะ เมื่อต่อมา ชนที่เลข9นะชนที่เลข9เห็นไหม ชนที่เลข9ตัวเดียวเลย ชนตัวเดียวมาด้วยเลยนะ93นะครับ93ก็มาหลักศูนย์มาหลักร้อยด้วยนะมาครบ ทีนี้330 330ก็มาครบ3ตัวบนเหมือนกันเนี่ย ชนที่เลข0เลข3เลข1นะครับ เมื่อต่อมา ชนที่เลข0นะ7 8 7 8 0 7 8 0ชน3ตัวแต่มาตัวเดียวนะครับวันนี้นะ แต่ว่าหลักร้อยก็มานะครับ9 งวดต่อมาชนที่ เลข8เลข9เลข8เลข9นะครับเลข8เลข9ชน แต่9ก็มาหลักร้อยนะ เนี่ยมาหลักร้อย ชนตัวชน บางทีชนแล้วมาหลักร้อยนี่ก็ลำบากเหมือนกันเนาะแต่มาตัวไขว้เนี่ย75มาครบ ต่อมานะครับ ก็ออก019ก็มาครบเลย019แต่ว่าจับ10หน่วย19นะครับ ตัวชนมีไหมชนที่เลข0นะ ตัวชนมันก็ ชน0กับ7นะ ก็มาหลักร้อยนะ งวดต่อมานะ ออก83อันนี้ชนเลข3 0กับ3นะครับชน0กับ3เลข0ก็0ก็มาหลักร้อยนะเนี่ย3มาหลักหน่วยนะครับ ต่อมา73นะวันนี้ออก73 73ตัวชนเลข4นะ เลข4ไม่มานะ เลข4ไม่มา มา73หลักร้อยก็เลข8นะครับ ถือว่าถ้ามองแล้วน่าจะมา คู่โต๊ดได้นะ สูตรเนี้ย มาคู่โต๊ดได้ เป็นคู่โต๊ด หรือจะมาตัวเดียวก็ว่ากันไป มาดูงวดนี้นะงวดนี้ได้0 1 2 3สูตรแรกสูตรที่2ได้1 2 4 1 2 4 8นะครับเพราะฉะนั้น เลขตัวชนเนี่ย มันชนเลข1เลข2 1เลข2เลข1เลข2มันจะมาหลักร้อยหรือหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ไม่แน่นะอาจจะ2 1อะไรเนี่ย ก็ไม่แน่นะหลักร้อยเรามีเลข2วันนี้นะ แต่ว่าแอด จับไว้ไม่ชอบเลข2แต่ไม่แน่นะครับ ลองดูแล้วแอดจะเอามาเทียบหลายๆสูตรนะ หลายสูตรมาดูกันนะ มาดู งวดนี้นะครับวันที่23เดือน9 64นะครับฮานอยปกติ คิดว่ารูด1นะครับวิ่งนะวิ่งนะครับวิ่ง บางทีแม่งมามันก็ อาจจะมาร้อยนะครับแต่ว่า สูตร10หน่วยมันชนที่เลข1เยอะนะมาดูทีละหลัก หลักร้อย5 6 2นะครับ แอดชอบ5กับ6ไม่แน่พอชอบ5กับ6มันออก2เลย เหมือนงวดที่ผ่านมานะชอบ3กับ4มา0 <laughs> แต่งวดที่แล้วชอบ8ก็ถูกต้องแล้วนะมาตรงเป้ง นะ ทีนี้ สูตรเทียบชน นะ10หน่วย มีสูตรนี้สูตรที่ยังเข้าอยู่สูตรหนึ่ง แล้วก็สูตรนี้ก็ยังเข้าอยู่นะครับสูตรนี้ชอบมาร้อยมั่ง10หน่วยบ้างอะไรเงี้ยนะ สูตรที่ยังเข้า แล้วก็สูตรนี้เมื่อสักครู่ที่แนะนำไป รวม1 2 3 4 5กับหลักร้อยนะแต่หลักร้อยเอาไว้ก่อนเรา10หน่วยดูก่อน ตัวชนก็คือเลข 1ชน1เยอะนะครับชน1เยอะ2ก็ มีแค่2สูตร นะ3มี3สูตรนะ3มี3สูตรยังเด่นอยู่ ก็ตัวเด่นเอาตัวเด่นเยอะก่อนแล้วกัน นะ เพราะฉะนั้นแอดคิดว่า น่าจะเป็น1รูด1นะครับแต่1น่าจะอยู่10หน่วยแน่นอนนะ เพราะว่าหลักร้อยเราไม่มีไง หลักร้อยไม่ชนไง ก็ชนแค่เลข5เนี่ย เลข6เนี่ย ชนเลข5เลข6เลข2ก็ตัวเดียว นะเลข2ตัวเดียว2ตัวเหมือนกัน2ตัวเหมือนกัน5 6เพราะฉะนั้นก็แต่แอดจับแค่ให้5กับ6นะใครชอบ2ก็ลองจับเพิ่มอีกนะครับ ก็จับไว้ ประมาณนี้นะครับสำหรับจับ3ตัวเลยนะแต่2ตัวให้ดูท้ายเนี่ยตัวเลขที่มันคนละสีเนี่ย ตัวที่เด่นก็510 515 516 517 518นะ แล้วก็610 615 616 617 618นะครับ จะออกเลขช่องเราไหม168เนี่ยหวยลาวออกไปแล้วนะ816เลขช่อง เลขช่องของเราเนาะ16895ตัวเลขพารวยเนี่ย นะ ออกหวยลาวไปแล้ว816นะครับฮานอยจะมาอีกไหมก็ไม่แน่นะ ช่วงนี้ชอบปังๆอยู่ด้วย นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน2ตัวก็มีแค่1ชุด10 15 16 17 18นะ นี่ ก็กลับด้วยแล้วกัน01 51 61 71 81นะ ก็ตามนี้นะครับขอให้ทุก คน รวยๆเฮงๆนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมาตามที่เราคิดคำนวณนะครับ ฮานอยปกติ รอลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับ